อาหารเช้าค่ะ
คือทุกคนเขาดังชาเขียว อร่อยมาก Green Sea Lover ฉันชอบมาก
ดิสโก้ปลา ดิสโก้ปลา ปลาเต้นอยู่ปลาเต้น แล้วพอเปิดเข้ามานี่เลย วันนี้เราก็จะสามารถ private ออนเซ็นได้นี่ค่ะทุกคน
แช่ออนเซ็นตรงนี้ได้เลย
อันนี้คือนกฟินิกซ์ สองตัวที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่ออม recommend นะคะ วัดนี้ชอบมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นารา ซึ่งนาราเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเมืองหลวงอันดับแรกของญี่ปุ่นตั้งแต่ปี เจ็ดร้อยสิบ จนถึง เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะคะ หลังจากนั้นก็คือโตเกียวโตแล้วก็ค่อยเข้ามาเป็นโตเกียวนั่นเองนะคะ ซึ่งเรามาแวะนิดนึงเพราะว่าเรามาถ่ายรูปกับกวางนะคะ ก็คือมันมีกวางเยอะมากแต่ตรงนี้มี สามตัวเพราะว่าเป็นที่จอดรถบัสเพราะเราไม่อยากเดินนะคะ
แต่คือเราขี้เกียจเดิน โคตรไกล
เราก็เลยแบบโอเคตรงนี้ก็พอเนาะ
แล้วคือจะบอกว่าใครจะเดินมีเวลา ยี่สิบห้า นาทีเดินขึ้นลงเขาตายก่อนค่ะ ใครจะทัน ยี่สิบห้า นาที แล้วก็อยู่แค่ตรงนี้ก็พอ แล้วคือข้างหลังก็พูดเหมือนกัน <laughs> ฟังเขาพูดก็ได้นะคะ อยู่ในคลิปเรา
ใช่ ก็คือมาที่เมืองนารานะคะใช่
แล้วจะถ่ายรูปเล่นกัน
แล้วก็ตอนเย็นวันนี้เราก็จะเข้าพักที่เกียวโตซึ่งเป็นเมืองหลวงอันดับสองนะคะ
เกียวโต
หลังจากนารานั่นเอง
แต่ที่เราไม่เคยมานะ
เราเคยมาตอนเด็กๆแต่เราจำความไม่ได้เพราะแต่ก่อนกวางไม่เยอะเท่านี้
อ๋อเหรอ
แล้วเมืองนี้เนี่ยคือเมืองที่จะไม่ฆ่ากวาง จะไม่กินกวาง
จะไม่กินกวาง
จะไม่ทำอะไรกับกวางทั้งนั้น เนื่องจากว่าเขาอะให้ความเคารพ เพราะถือว่ากวางเป็น
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปะ
ยานพาหนะนะคะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าที่นี่นั่นเองนะคะ ก็คือเปรียบเสมือนกับพุทธศาสนา หมาบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยก็คือเขาก็เชื่อว่ากวางเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าสวนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเขาพูดเนี่ยก็คือเป็นสวนกวาง เหมือนเป็นสวนแรกที่เหมือนแสดงธรรมเทศนาหรือ something ประมาณนี้ ก็คือเป็นกวางเช่นเดียวกัน
เราไม่ต้องถ่ายกับกวาง
นั่นเอง เอว่ามันจะแย่งอาหารเลย มันจะกัดใช้ต้องระวังเพราะมันจะเอาอาหาร
ไม่ได้นะอย่าเพิ่ง แม่ฉันแย่มากฉันให้แม่เลยแบบ
ไม่กิน ไอ้มันกัดเสื้อเห็นปะ
อ่ะให้ ฉันจะสงสารกวางหรือสงสารใครดีวะเนี่ย
สามร้อย เอาเลยลูก ตัวที่เกเรนะเนี่ยไอตัวนี้ตัวผู้ เนี่ยตัวผู้
ดูดินิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีอ่ะ ตัวนั้นน่ะ
ตัวจะตัวผู้
มาขอบคุณเนี่ยว่าเห็นป่ะตัวที่เอวาให้อ่ะ
ไปไป มาถ่ายให้อยู่
มามาให้มันโค้งให้มันโค้ง
เอาละให้มาเลย
ตอนนี้นะคะอยู่ที่โรงแรม
แมริออทนะคะ ซึ่งก็เป็นโรงแรมที่ห่างจากที่เราไปดูกวางมาแป๊บเดียว
นาราพาร์คใช่ประมาณห้า
ใช่
นาทีนะคะ เมื่อกี้ก็คือเดี๋ยวดูภาพความทุรักทุเลตอนให้อาหารกวางนะคะโชคดีที่ออกไม่ให้เพราะว่าใครใส่เสื้อราคาแพงอาจจะต้องระวังเพราะกวางมันงับเสื้อเหมือนกัน
ใช่ฉันไม่ให้ฉันกลัวมาก ใช่ เหมือนมันอยากกินทุกอย่างแม้กระทั่งเสื้อแก
กระดงกระดาษอะไรเงี้ยมันกินหมดล้วงกระเป๋าอะไรก็ต้องระวังนิดนึงเราอยู่ที่ห้องอาหารอาเซคุระนะคะ
ถูก
เป็น
ดูดีนะ
ไคเซกิอาหารญี่ปุ่น
แล้วตอนเย็นจะเป็นปิ้งย่างเขาบอกจริงปะ
ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอ พรุ่งนี้ปิ้งย่างวันพรุ่งนี้เย็นนี้ก็เป็นไคเซกิเหมือนกัน
เปิ้ลบอก อ๋อเหรอ
ใช่ ไม่มาแปมบอกมาแปมบอกว่ายากินิกุพรุ่งนี้
ปิ้งย่างเห็นไหมยากินิกุ อัปเปิ้ลบอกฉันเย็นเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวรอชมกันว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ
เออเย็นหรือวันนี้ฉันก็อยากกิน
หิวมากตอนนี้เพราะตอนเกือบบ่ายสองแล้วเสร็จจากนี้เราจะไป museum ปลาทองที่มีปลาทองมากกว่า สี่สิบ สายพันธุ์และมีปลาทองมากกว่า
ใช่
สามพัน ตัว ต้องดูความอลังการว่าจะเป็นยังไง เพราะเราก็ไม่เคยคิดนะไป museum
เพราะมันเพิ่งเปิดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
เออ ใช่อยู่ในห้าง
เขาเขียน museum ปลาทองที่ใหญ่ที่สุด
เดี๋ยวเราเราไปดูอยู่ในห้างก็ไม่แน่ใจว่าพี่ออมจะดูหรือว่าเพื่อนไปช้อปปิ้งกันแน่
เดี๋ยวดูก่อนว่าในห้างมีอะไรหรือเปล่าถ้ามีอะไรน่าสนใจก็อาจจะไม่ดู
แล้วก็ ใช่เดี๋ยวเราดูอาหารกันแล้วกินไปพร้อมกันค่ะทุกคน
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ปลาทองนะคะ คนละเอ่มไม่บอก แต่ว่าอันนี้นะคะ นาราคิมิโมโน museum คือมีปลาทองมากกว่า สี่สิบ สายพันธุ์เลยนะคะ บางอันแล้วอาจจะไม่เคยเห็นนะ อันนี้ก็คือปลาทองเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ได้อ้วนแต่ว่า นี่แล้วเขาก็จะเป็นแบบว่าปลาทองว่ายแบบว่ายแบบตีลังกา แล้วก็มีการโชว์ไฟ เฮ้ย ฉันด้วยดิ
เลยเหมือนตอนนี้ได้ปลดล็อก
ดิสโก้ปลา ดิสโก้ปลา ปลาเต้นอยู่ ปลาเต้น ตึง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 
เอาออกได้ อินเสิร์ตครบแล้ว
ตึงตึงตึงนี่นะคะปลาทองแบบเยอะมาก ให้ทุกคนดูน่ารักเห็นไหมมันมีตัวน่ารักตั้งใจศึกษาเล่าเรียน อันนี้น่ารักเหรอ
ตาสีดำเหมือนใส่แว่นตาเลย
อุ้ยทำไมอันนี้ตลกมากอะตัวนี้ตลกมากอะ
ไม่แต่เราตามันใหญ่ ตัวนี้ตาใหญ่มาก
เออ เออจริงด้วยมีจัดโชว์ไฟด้วยนะคะ แล้วก็ปลาทอง
โอ้มีเกมให้เล่นด้วย
อันนี้ยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
ไหนไหนเอา
ไม่อะวายโชว์
อันนี้ไม่เหมือนปลาทองปลาทองมันต้องตัวกลมๆไม่ใช่เหรอ
มันมีหลายสายพันธุ์ไง
happy มากทำสถิติช็อปของให้อรุณขณะที่คนอื่นไป museum ปลาทองฉันเดินภายในสิบนาทีนะคะใน museum แล้วก็นี่ถุงอะไรของอรุณหมดเลยซื้อในห้างชื่อ Happy Birthday นะเป็นของเด็กดีมากๆเลยออมซื้อเยอะเหมือนกันนะทั้งหมดประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทอะได้ของเยอะอยู่นะพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยใครนะคะแม่ๆคนไหนนะคะแนะนำนะคะ Happy Birthday ของดีเลยของดีเลยแต่มีเวลาช็อปแค่แบบยี่สิบนาทีคือรีบสุดๆ
นี่นะคะทุกคนคือตอนแรกใช่ไหมก็ซื้อของให้น้องอมรนะคะได้แบบ Squeaky Toys เยอะแยะชุดแอนนาซุยเป็นเดรสดอกไม้แล้วก็ดูดิ
ชุดอาหารสวยไฮโซแบรนด์เนมอีก
มีใส่ลุงก็เป็นแบรนด์เนมชิ้นแรกในชีวิตของอมรแอนนาซุยจริงใช่ป่ะเออจริงว่ะแอนนาซุยจริง
โอ้ยอมอนี่เสื้อผ้าเยอะกว่าเอวาอีก จริงของแท้เลยบ้าไปแล้ว
แอนนาซุยของแล้วราคาดีด้วยนะคะอยู่ที่โอเคก็แพงอยู่แต่ก็โอเค สี่พัน เยนก็โอเค
อุ้ยแพงอยู่นะ
แพงสำหรับหมา
ตุ๊กตาทั้งหมดเนี่ยให้ฉันซื้อหกพันเยนสามอย่าง
หา
แล้วตอนแรกอีเอวาบอกว่าถูก
ซื้อของให้หมานะไม่ใช่ให้ตัวเอง แพงอ่ะพวกแก
ลูกต้องสวยนะคะ
เอออาจ้ะ
โอ้ยน่ารักมาก
โอ้โหชุดชุดแรดจริง
แล้วใส่ลุงเป็นชูชูด้วย
ชุดแรดมากเว้ย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองอูจิ คืออยู่ในจังหวัดเกียวโตแล้ว ซึ่งเกียวโตเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองหลวงต่อมาจากนาราอย่างที่บอกนะคะ
ต่อมา
ซึ่งวัดนี้เนี่ยความสำคัญคือเหรียญสิบที่ทุกคนเห็นเนี่ยเหรียญสิบเยนด้านหลังคือเป็นรูปของวัดนี้ รวมถึงแบงค์หมื่นเยนที่เป็นนกฟีนิกซ์นะคะ อยู่ที่แบงค์เนี่ยก็คือเป็นนกที่มาจากวัดนี้เช่นกัน
อยู่ที่วัดนี้
เขาบอกว่านกฟีนิกซ์สองตัวเหมือนเป็นนกที่ยังมีชีวิตอยู่
หรอ
ใช่แล้วก็เป็นนกที่มีความสำคัญ
มั่นใจความว่าจะไม่รู้
กับ
คือไม่ได้
เรื่องเลย
ประเทศญี่ปุ่นด้วย
อะไร
ซึ่งวัดเนี่ยปิดห้าโมงครึ่งเราก็ต้องรีบนิดนึงจะถ่ายบรรยากาศให้ดู แล้วเมืองอูจิเนี่ยคือดังมัทฉะมากๆถ้าสังเกตเวลาเขาขายชาเขียวเขาก็จะบอกว่า
คือกูคิดว่าตัวประกอบเหี้ยอะไร ฉันก็ไม่รู้อะไร
อูจิมัทฉะอูจิมัทฉะอะไรเงี้ยก็คือเป็นชาเขียวที่ดังนะคะ
ที่แบบกูฟังตลอด
อย่างที่เกียวโตก็ดังชาเขียวเช่นกันเนาะ เพราะมันอยู่ในจังหวัดเดียวกัน อ่ะมีอะไรอยากพูดไหมคะ
สิ่งที่ฉันรู้ก็คือว่าฉันจะเดินไปกินถนนคนเดิน เพราะว่ามันมีชาเขียวแบบทั้งเส้นเลยที่เราจะสามารถไปกินได้ฉันชอบกินชาเขียวมากโดยส่วนตัว
เออ
แต่ท้องอืด
อยากกินไอติมอะไรท้องอืดเหรอ
อันนี้ถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายทางโอ้คนถ่ายเอาถ่ายเดินมาคนถ่ายตากล้องอะตากล้องจำเป็นหม่อม
นี่อะไร
ป๋า
แม่นะคะ เป็นตากล้องให้กับเรา
ป๋าออสมายัง
หมอยังไม่มาเราก่อน
เดี๋ยวเราจะอ้าวพ่อยังไม่มาโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วก็ถ่ายให้ดูคือเมืองเนี้ยไม่เคยมาเพราะปกติเรามาเราก็จะมาเป็นแบบ
เดี๋ยวเราจะไปเดินใช่ แล้วไม่
โอซาก้าโกเบเกียวโตนาราแต่เมืองอูจิไม่เคยมาแล้วก็วากายาม่าที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยมา
เราไม่เคยมาที่นี่ เกียวโต อ๋อเหรอจำไม่ได้เข้ามาบ่อยมากจำไม่ได้แล้วว่าอะไรมาไม่มา
ใช่ไม่เคยมาเหมือนกัน อย่างวากายาม่าคือเหมือนเป็นเมืองตากอากาศสำหรับผู้ใหญ่เนาะมาพักผ่อนแต่เมืองเนี่ยว่าน่ารักเลยมันมีความเป็นญี่ปุ่นนักท่องเที่ยวก็คือมีแต่คนญี่ปุ่นแนะนำนะ
คือมันดู มันดูมีความคลาสสิกอยู่
เออคลาสสิก
ไม่ได้เป็นเมืองใหม่
แล้วก็ห่างจากห่าง
ห่วง
อ่ะเปิ้ลเรียก
จากเกียวโตแค่สี่สิบนาทีนะคะโอเคเดี๋ยวพาไปดูทุกคนไปค่ะมานี่นะคะคือภาพที่อยู่หลังเหรียญสิบเลยเดี๋ยวไปดูของจริงกันพี่อมวันนี้ชื่ออะไร
วัดนี้ชื่อวัดเบียวโดอิน
เออเบลโดอี
พอเธอพูดพอดีได้ยิน บิวโดอิน บิวโดอิน เออ
ไม่ใช่บูโดกันเกี่ยวอะไรปะ
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้อ่า
เจ็ดร้อยเยน
วันนี้เก่าแก่มากนะคะทุกคน please do not ค่ะ please do not
พ่อเธออยากตีระฆัง
พ่อเธออยากตีเขาบอกว่า
เมื่อกี้
please do not
เมื่อกี้ป้าออสพูดว่า
ring the bell do not ค่ะ
ว่าไปตี ระฆังหน่อยแล้วเขาเขียนป้ายว่าห้าม ring the bell นะจ๊ะห้าม ring the bell
เอ อ นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตามรูทนี้นะคะช่วยอธิบายวันนี้กี่ปีแล้วนะคะพี่พี
สร้างเมื่อปีหนึ่งพันห้าสิบสี่ครับ
พันห้าสิบสี่ก็คือเกือบจะหนึ่งพันปีแล้ว
เก้าร้อยเจ็ดสิบกว่าปี เกือบหนึ่งพันปีครับผม
อ่า
ใช่ครับวัดเก่าแก่มากอยู่ในเหรียญสิบ
ใช
ของญี่ปุ่นนะครับ
่ ถูกต้องนะคะเดี๋ยวจะไปดูรูปชัดๆกันคืออันนี้
มีบูรณะบ้างครับแต่ว่าวิหารนี่ขนาดโดนโดนพังทลายแผ่นดินไหวต่างๆวิหารนี่ยังอยู่
แต่วันนี้สวยมาก อ๋อแสดงว่าวิหารนี้อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเยอะ
ใช่ ทุกท่านจะสังเกตได้ครับเหมือนมีชีวิตก็คือนกด้านบนครับสูงมาก
อ๋อนกฟีโอ้จริงด้วยนกฟีนิกซ์สองตัว
โอ้ขนลุกอะเห็นแล้วแบบ
นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือนกฟีนิกซ์ สองตัวที่อยู่ข้างบนนะคะที่บอกว่าเหมือนมีชีวิตจริงๆเลย นี่
อะไรคะแม่
สามคนนี้อายุรวมกันก็ สองพัน ปีพอดี
เอาใหม่นะหนึ่ง
เข้าใจปะมันจะผิดกฎหมายได้
อะไรบ่นอะไร บ่นอะไร
ไม่กำลังคิดว่าถ้าได้ล้านหนึ่งใช่ไหมเพื่อกระโดดลงฉันก็จะให้คนทำเป็นทำเป็นเหมือนให้ผลักแล้วให้พลิกตกเพราะถ้าเรากระโดดลงเราอาจจะไอ้นี่ไงอาจจะ
ธรรมดาเกินไป
โดนดุได้
นี่นะคะของฮิตนะคะ น้องลิง
น้องกิกกี้เหมือนเอลล่านะคะ ที่ชอบตอนนี้เพราะว่า
โด สวยมากอะวัดเนี้ย
เอลล่า
อ้าวก็เดี๋ยวสีตกไงออม recommend นะคะ วัดนี้ชอบมาก แนะนำวัดนี้เนาะแม่หนูชอบเนาะวัดนี้สวยแล้วก็
ใช่ใช่เข้ามาแล้วดูมีความเป็นวัดที่เรารู้สึกได้ว่าเป็นวัดที่สำคัญเนาะของประวัติศาสตร์ของเขาอะ
เออ เพราะว่าวัดนี้ต้องสำคัญมากถึงอยู่ในเหรียญสิบเลยนะคะ แล้วก็จะบอกคร่าวๆเนาะเป็นเกร็ดความรู้นะคะ จากพี่พีนะคะ คือแบงค์หนึ่งพันเยน คุณผู้ชายที่เห็นอยู่ในรูปเนี่ย คือเป็นคุณหมอ แต่ก่อนเนี่ยไม่มีเงินนะคะ แล้วก็ได้รับการช่วยรักษา แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากเป็นหมอ เขาเป็นหมอที่ดังมากเพราะว่าเขาเนี่ยรักษาคิดค้นวัคซีนที่เกี่ยวกับพวกกามโรคพวกซิฟิลิสอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ ส่วนแบงค์ห้าพันเนี่ยห้าพันคือเป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นคือใครเป็นกวีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ยเก่งมากๆนะคะ ดอกไม้ที่เขาเย็บเนี่ยคือผีเสื้อมาเกาะเลยนะ คือเป็นกวีชื่อดังของญี่ปุ่น ส่วนแบงค์หนึ่งหมื่นเยนนะคะ เป็นซามูไรนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดค้นโรงเรียนนะคะ มหาลัย พี่พีมหาลัยเคโอใช่
อ่า เค โอ ครับ
เค โอ เขาเป็นซามูไร
เป็นซามูไรครับ
เออซามูไรแล้วก็คิดเป็นคนก่อตั้งมหาวิทยาลัย เค โอ ที่โตเกียวด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นเกร็ดความรู้คร่าวๆนะคะ จากการตั้งใจเรียนบนรถบัสนะคะ
อันนี้นะคะที่ดังของเขาซื้อมาแล้ว อันนี้หนึ่ง แล้วก็สั่งเป็น soy sauce หนึ่งแล้วก็ไอติม โอเค โอเค มาดูกันว่าจะอร่อยไหม โอเคพี่ขอถ่ายหน่อย คือทุกคนเขาดังชาเขียว อร่อยมาก คนมาก Green Tea Lover ฉันชอบมาก
ร้านไหนที่ซื้อไอติมชาเขียวร้านไหน ฉันจะได้ซื้อไงควรซื้อเปล่าอร่อยเปล่า
อันนี้ก็อร่อย
ดังโง่
ร้านที่มีอันเนี้ย
ชิมป้าชิมได้ดังหัว อร่อยมากเมื่อกี้
มัทฉะ
Matcha one ice latte no sweet
No sweet
and one ice latte sweet less.
คนมือเป็นระวิง สองคืนสุดท้ายนะคะใน Japan ทริปนี้นั่นก็คือที่ฟูฟูเกียวโตนั่นเองจะบอกว่าโรงแรมดูดีมาก มีความเป็นเรียวกังและมีความเป็นโรงแรม คือเดินเข้ามาในห้องอย่างนี้ปุ๊บบริเวณนี้ก็คือเป็นห้องชักโครกนะคะ
อ๋อเหรอไม่รู้เนี่ย
และพอเข้ามาปุ๊บเราก็จะมีแยกสัดส่วนเลยคือส่วนของเตียงนอนซึ่งเตียงใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ living room ตรงนี้เนาะและเราก็เป็น private onsen เพราะที่นี่ onsen ไม่ได้เป็น public นะคะเป็น Private ของใครของมันก็คือจะเป็นห้องอาบน้ำแล้วพอเปิดเข้ามานี่เลยวันนี้เราก็จะสามารถ private ออนเซ็นได้
แช่ออนเซ็นตรงนี้ได้เล
น้ำก็คืออุ่นเหมือนเวลาเราอาบเลยใช่กำลังดีแล้วก็อาบน้ำที่นี่ส่วนตัวชอบห้องอาบน้ำแบบนี้มาก
ยน้ำอุ่นปะ ใช่
คือไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะกระเด็นกระดอนอะไรเงี้ยเข้าใจปะเออคือไม่กระเด็นแน่นอนคือแบบนี้โอเคมากสองคืนสุดท้ายโรงแรมนี้
เพราะไม่กระเด็นแน่นอน จองยากด้วยเขาบอก
เขาบอกว่าจองยากมากเพราะว่าห้องมีไม่เยอะแล้วก็อยู่ตรงใจกลางแล้วก็ติดกับศาลเจ้าที่ใหญ่มากเลยนะแต่ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะแพงเพราะถ้าใครสนใจก็ลอง
แต่ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะอืม เออใหญ่จริง
search หาในแอปพลิเคชันในการจองห้องพักได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเย็นนี้เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเราก็จะลงไปทานดินเนอร์กันนะคะที่ข้างล่างของโรงแรมเป็นไคเซกิก็เดี๋ยวแปะภาพอาหารให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ
ชั้น L
Day หก
หก
ค่ะ
ถึงห้องพักแล้วนะคะ ชื่อฟูฟูเกียวโตนะคะ คือจะบอกว่าคิดถึงลูกมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาโดยที่อรุณไม่ได้มาด้วย แต่ก็มาแบบระยะเวลาสั้นมาก คือออกมาแค่แบบเหมือนมาแค่สามวัน แล้วก็วันนี้อรุณก็ไปเล่นน้ำที่คาเพล่านะคะ กับเหล่ากงเหล่าม่าในวันสงกรานต์นะคะ เขา happy มาก ไม่งอแงอะไรเก่งมากๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกประมาณมะรืนนี้ออมก็จะกลับแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ แต่ก็รู้สึกดีนะได้แบบมา refresh ได้มาอะไรอย่างเงี้ยกับพี่อิดหลังจากที่ไม่ได้มาเที่ยวด้วยกันก็เป็นปีแล้วที่ไม่ได้มากันสองคนนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย ถือว่าได้มาแบบ relax chill ๆก่อนกลับไปหารุ่นรุ้นในอีกสองวันค่ะ
อาหารเย็นนะคะ
ให้เขาเสิร์ฟอาหารเลย ให้เขาเสิร์ฟเลยหรือเปล่า
เสิร์ฟเลยปะล่ะหิว คือแม่ทำอันนี้นานมากนะคะกว่าจะ unwrap ได้
ได้เหรอ
คือเขากินเสร็จไปหลายจานแล้วแม่คือพยายามมากนะคะ
ใช่หนูก็อยากกินน้ำแจ่ว
อืม
เอวาเป็นไงคะ
รสชาติดีค่ะแต่ว่าในตัวของ dumpling ก็คือคล้ายๆเกี๊ยวใช่ปะมันมีแบบก้างเยอะอะ
อ๋อน่าจะเป็นพวกแบบ
อืมใช่ แต่ไม่ใช่กุ้งเออไม่ใช่ปูแม่ อืมเนี่ยมันไม่มีปู
แบบมีเศษๆเยอะอะ
ใช่ป่ะเธออ่านอีกรอบหนึ่งมันไม่มีปูเห็นไหม
ตั้งใจอ่านมากนะคะพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วและซีฟู้ดของตัวเอง
มีเศษ
บ่มีไผสนใจเขาเลยนอกจากฉัน
ให้อะไร
Seasonal plate
เอาจะกินอะไรบ้างจะแยกแรก เอาอะไรบ้าง
ตอนแรกแม่ทำซุปหกรอบสองแม่ทำน้ำหก
เร็วๆดิ
เอาเล่นเล่นซ้ำอีกเว้ย
แม่ครับ
Repeat
repeat ไม่เขาบอกแม่รู้ป่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่าคนซุ่มซุ่มซ่ามเป็นคนสวย
ฉันไม่เคยได้ยิน
แล้วดูนี่คือพระเอก
ไม่แง
พระเอก
พระเอกพระเอกบอกแก
พระเอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่านางเอกทำน้ำหรอก
เอ้ย พระเอกไม่รู้ทำอะไร
โนกันละส้นโนกันละแค่ลิงโนกันละส้นเลยกำลังคุยภาษาต่างด้าวกับเอิญอยู่
ไหนพูดดิพูดพูด
โนกันละส้นโนกันละแค่ลิงไม่คุยกับพี่เนสอย่างนี้ ฉันเคยจะปากกบจริงๆว่าฉันคิดว่ามันจะกลายเป็นเจ้าชายในอนาคตตอนเด็กๆไงไม่รู้ดูการ์ตูนแล้วคิดว่าแบบ ดูแล้วฉันก็ซุ่มอย่างนี้ใช่ปะที่ราชินีบอลใช่ไหมมันจะมีแบบอ่างน้ำอะเข้าใจปะมันก็ซุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่กลายเว้ยแล้วก็ไม่กลายพันธุ์แล้วก็ไม่กลายพันธุ์กลายเป็นกบแบบเป็นเจ้าชายก็แบบเซ็งมากก็แบบการ์ตูนโกหกหลอกลวง
อาหารเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้เป็นวันที่
วันที่หกนะคะของทริปนี้แล้ววันที่เท่าไหร่ของพี่ออม
วันที่สามของฉัน
ใช่ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เกียวโตเรากำลังจะไปเดินถนนคนเดินในย่าน
ย่านอะไรบอส
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้หมด
กีออนนะคะกีออน จะขึ้นไปถนนคนเดินหมดนี่เลย
บอสคิดว่าฉันไม่
แล้วก็เดี๋ยวเที่ยงนี้เราจะมาทานปิ้งย่างร้านนี้นะคะข้างหลัง
ปิ้งย่างข้างหลังนะคะ
เราจะถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง ซึ่งที่นี่ของที่ต้องซื้อก็คือ
ชาเขียว
เออถูกต้องนะคะ
เอ้ยถูก
ก็คือชาเขียวคือสิ่งที่ควรซื้อนะ แล้วก็เอาเดินไปด้วยแล้วกัน แล้วก็ใครที่มาเกียวโตครั้งแรก แนะนำให้ไปวัดน้ำใสนะคะ แล้วก็จะมีศาลเจ้าเมจิอะไรเงี้ย
เออใช่
แต่ผมแปะไว้ให้คือปีที่แล้วที่มากับพี่โตเนาะแปะไว้นะคะ วัดน้ำใส ซึ่งครั้งนี้เราจะไม่มาเพราะคนค่อนข้างเยอะ เราก็เลยจะมาเดินช้อปปิ้งชิลๆกันที่ย่านนี้ ซึ่งถนนของที่เกียวโตเนี่ยคือทุกบล็อกไม่เป็นทางตันนะคะ คือสามารถเดินทะลุได้ทุกบล็อกเลย ก็คือไม่ต้องกลัวหลง แต่ก็คืออาจจะหลงมาไปไกลเลยทีนี้นะคะ ก็คือให้ดูทางกลับมาด้วยหิวไหมคะตอนนี้
แต่ฉันชอบเมืองที่นี่มากนะ ฉันว่าสวยอะแล้วก็แบบคลาสสิกอะนึกออกปะคือมุมไหนก็มันยังมีความแบบโบราณอยู่
เออใช่เมืองที่นี่ดีมาก
มันจะไม่ได้เหมือนแบบโตเกียวที่แบบเออพัฒนาแล้วใช่
เหมือนเขาอนุรักษ์ไว้ปะ
ซึ่งฉันว่าดีมากแล้วโรงแรมเราก็ดีมากเมื่อคืนก็คือหลับสบายใจเฉิบมีออนเซ็นมีอะไรเงี้ยเออ
เออ ก็คือคืนละประมาณสองหมื่นหกพันบาทนะคะ ต่อห้องรวมอาหารเช้า
ดีนะฉันว่าถ้ามาเป็นแบบครอบครัวอะไรเงี้ยก็แนะนำถึงมันจะอยู่ไกลที่ช้อปปิ้งหน่อยแต่มันก็เงียบสงบ
ใช่ก็คือนั่งรถจากโรงแรมมาที่ยีออนก็ประมาณ ห้า นาที
ใช่ไกลด้วยนี่เราก็จะเดินช้อปปิ้งก่อนนะคะ เดินเล่นในย่านกีออนก่อน
แต่พี่อเมริอยากซื้อไหมคะ
ฉันอยากได้ของที่อยู่ในโอซาก้าไม่ใช่อยู่ที่ <laughs> ฉันรู้อยากได้อะไร
ก็คืออยากไปเชาะรองทงรองเท้าอะไรแล้วใช่ไหม
อ๋อแต่อาจจะไปดูของแบบเด็กในทาคาชิมายะอีกรอบหนึ่ง
โอเคก็คือเดี๋ยวเราเดินย่านนี้ก่อน แล้วฝั่งตรงข้ามของกีออนก็คือเป็นห้างทาคาชิมายะนั่นเองเผื่อใครอยากจะไปเดินอะไร
คือ
แล้วก็ใกล้ๆโรงแรมเราอ่ะมีศาลเดี๋ยวแปะภาพไปให้เขาไม่ได้มา
นี่เรากำลังไปไหนเนี่ยเราไปทำอะไร
แต่ว่าเมื่อเช้าคนอื่นเขามาเดิน
ฉันฉันถ่ายรูปมาแล้วเดี๋ยวแปะให้
อ๋อพี่อมถ่ายแปะเขาบอกว่าเป็นศาลพันกว่าปีแล้วนะคะ
ฉันไปเดินมา
เป็นศาลที่ให้จักรพรรดิองค์แรกและองค์สุดท้ายของเกียวโตนั่นเองก่อนที่จะย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่โตเกียว
สวยดีประตูใหญ่มาก
ก็คือเป็นศาลที่แบบใหญ่มาก
ใช่ เดี๋ยวฉันจะแปะรูปไปให้ว่าสวยงามแค่ไหน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในย่านกีออนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดยาซากะ
ยาสกะ ยาสกะ
เอ้ยศาลเจ้ายาซากะนะคะอยู่ใจกลางของถนนกีออนเลย
ศาลเจ้ายาสกะซึ่ง
ซึ่งอายุเท่าไหร่คะวัดนี้ เอ้ยศาลเจ้านี้
วัดนี้ก็อายุน่าจะประมาณสักพันสามร้อยเจ็ดแปดสิบปีเกือบพันสี่ร้อยปีสร้างก่อนเกียวโตมาเป็นเมืองหลวงถือว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่มากศาลเจ้าเดี๋ยวเข้าไปดูกันไม่เคยมาเหมือนกัน
อืม ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นศาลเจ้าจะเป็นเสาสีๆเนาะ ถ้าเป็นวัดถึงจะเป็นโคมแดง
สีแดง
อันนี้ก็คือศาลเจ้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในคือตอนนี้เขามีเหมือนแบบ
ขายของด้วยนะ
ขาย food truck ด้วยทุกคน แต่ว่าแต่ว่าน่าจะเปิด สิบเอ็ดโมงนะคะ วันนี้เรามาเร็วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะ มีหลายอย่างเลย
น่าใช้ผ้าพันคอทำติ่ง ร้อนจะตาย ลม
ที่ฉันใส่แขนยาวไม่ใช่เพราะอะไรนะไม่ใช่เพราะหนาวนะแต่ว่าดำใช่
ตัวดำ
มานี่ อ่ะพูดหน่อยค่ะ
ครับผมที่นี่เป็นศาลเจ้าแห่งความรักครับจะมีเทพอยู่สององค์ครับนะที่รักกันมากนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่อง
เขาก็จะมาเป็นคู่กันอย่างนี้
คู่กันก็มีแล้วก็มาขอพรให้แบบชีวิตคู่แบบอยู่แบบมีความสุขอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
ขวาเลยครับหรือว่าขอพิเศษเขาเขาจะแบบว่ามาทำอย่างเงี้ยครับ
ปัดรังควานเหมือนจีนอ่ะปัดรังควาน
แสดงให้เทพชม
อยู่ที่วัดมาเขียนให้น้องอรุณนะคะอ่ะพ่ออิดภูให้อรุณมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
เกียวโต perfect อาหารเที่ยงนะคะที่ร้านเทนดัน เกียวโต เป็นคอร์สเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้คอร์สเนื้อ ส่วนสองคนนี้ทานหมูค่ะ
กินกับอันนี้อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือเกลือหรือพริกไทย
ลองเทดู เมื่อกี้ทานข้าวเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาโผล่กันนะคะ ที่ชงชานะคะ โดยที่จะมีเกอิชาและอันนี้อะไร อันนี้เกเกอิชา ชงชาเป็นครั้งแรกเลยที่มาที่นี่แล้วเดี๋ยวจะได้ชงชาด้วยนะคะชุดเขาใส่ชุด สิบสอง ชั้นนะในเนี้ยเขาดูร้อน
Everyone, thank you so much for waiting. Please remember her name is uh, she is Kano Sono-san. Thank you so much. じゃあ、カノソノさんどうぞよろしくお願いいたします。
เดี๋ยวจะลองใส่ชาเขียวลงไปนะคะ แบบที่พี่เขาทำเมื่อกี้ สองช้อน หนึ่งช้อน สองช้อน โอเค
ชาเขียวไง มีหมอไม่นอนนอนเลย ง่วง
橋を川にせんかい黒い川。
โอเคช็อปเสร็จแล้วนะคะในวันนี้ แต่ก่อนเราก็จะมาซื้อแบรนด์นงแบรนด์เนมใช่ไหมตอนนี้ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไป ฉันซื้ออะไรบ้างดูกันนะคะ อย่างแรกแก้วน้ำอันปังแมนให้รุนรุน อย่างที่สองกระติกน้ำ Thomas and Friends ให้อรุณ อย่างที่สาม Thomas and Friends รถไฟให้อรุณนะคะ อย่างที่สี่นะคะ ซื้อกล่องใส่ผลไม้ให้อรุณนะคะ เป็นโทมัส คือเห็นเลยว่าถุงแต่ละถุงที่มีนะคะ เป็นของลูกทั้งสิ้นไม่ได้อะไรของตัวเองเลย ก็คือแบบรักลูกมาก แล้วก็ซื้อให้อรุณเยอะมากเหมือนเป็นบ้าเอาจริงๆแต่พรุ่งนี้จบแล้วอรุณพรุ่งนี้แม่จะไปดูของตัวเองเข้าโอซาก้าแม่จะไปซื้อที่ฉันอยากได้รองเท้าเสื้อผ้าฉันขอจัดเต็มในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ฉันขอไปแล้วเหนื่อยมาก
มื้อวันที่ หก นะคะ เราอยู่ที่ร้านชื่อว่าลาบอมแบนเป็นมิชลินหนึ่งดาวนะคะ คือดูดีมากเลยนะคะ ดูจากเมนูคือเป็นไคเซกิเป็น feel แบบว่าอาจจะมีความฟิวชั่นหน่อย จานแรกก็จะเป็นซุปสต๊อกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเมื่อกี้นะคะพวกเราก็เดินกลับมาพวกคุณเอิญกับคุณเอวาไปช้อปปิ้งแล้วเดินกลับมาครึ่งชั่วโมงอะชิวๆเนาะ
ใช่
ส่วนพี่อมก็คือหายไปเลยเพราะพี่อมไปช้อปปิ้งของให้อรุณนะคะ ทุกคนก็คือแบบหายไปเพราะเขาต้องกอบโกยด้วยความรวดเร็ว ซุปจานแรกทำมาจากสาหร่ายที่ diet มา ห้า ปีแล้วเดี๋ยวขอดมก่อนว่าเป็นยังไงวิหอม หอมมาก หอมมาก อาหารที่นี่อร่อยมากนะ แล้วก็เสิร์ฟเร็วด้วยอย่างจานแรกเป็นซุปใช่ไหม อันที่สองก็คือจะเป็นอันเล็กๆเยอะๆนะคะ แปะภาพไปให้สิ่งที่ชอบเลยคือ savory egg custard อร่อยมาก เป็นปกติไม่กินไข่แต่อันนี้ไข่อร่อยมาก จานต่อมาเป็นซาชิมิน่ารักมากเขาทำเป็น green salad แล้ว dressing ของเขาอะคือเกียวโตแครอท dressing เป็นสีส้มทุกคนดูดีมากเลยอะ ผู้ร่วมทริป สุกี้ยากิเนื้อดูดีมาก ไม่กินเนื้อก็จะได้เป็นปลา
เนื้อไง นี่เนื้อไง
ป๋ากับแม่ได้ปลาเพราะไม่กินเนื้อ
กินปลาจนเบื่อเลย
แม่บอกว่าแม่อยากได้หมู เซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ
ลองไม่ถอนเสีย
มีใครบ้างอ่ะ เปิ้ลด้วย แอปเปิ้ลด้วย